สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมโฟกจาก volkyfootballboots นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอ Unboxing and First Impression วิดีโอจะพาเพื่อนมาเปิดกล่องแล้วก็ทำความรู้จักรองเท้ารุ่นที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ รองเท้าที่นำมาฝากกันวันนี้ครับก็คือเจ้า adidas ACE 16 บวก purecontrol ในชุดปุ่ม Firm Ground นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในสี Silver Metallic Core Black Solar Yellow นะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยจะเป็นกล่องแบบเดียวกันกับโมเดล 16 บวก Pure รุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Pure Chaos หรือว่า Pure Agility ด้วยนะครับ จะเป็นกล่องสีดำขนาดใหญ่นะครับ ที่ด้านขวาจะมีหูเพื่อไว้ใช้ถือกล่องนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีรูให้เราดึงกล่องออกจากทางด้านข้างแบบนี้นะครับ ด้านในจะมีของแถมหลายชิ้นนะครับ ชิ้นแรกคือแผ่นรองพื้นแบบ comfort นะครับ ซึ่งทำจากชิ้นโฟมที่มีความหนามากกว่าแผ่นรองพื้นที่อยู่ในตัวรองเท้าตอนนี้นะครับ ก็ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนผิวสัมผัสเนี่ยก็จะมีหน้าเป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะครับ ชิ้นถัดมานะครับ จะเป็นช้อนสำหรับช่วยใส่รองเท้านั่นเอง ก็จะช่วยให้ใส่รองเท้านี้ได้ง่ายขึ้นครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นถุงตะข่ายขนาดใหญ่สีดำนะครับ ด้านบนจะมีหูรูดเชือกสีดำอยู่ ตรงกลางเนี่ยจะมีการเย็บแบ่งถุงออกเป็น 2 ช่องนะครับ เพื่อใส่รองเท้าข้างละช่องนั่นเอง ด้านหน้าจะมีโลโก้ adidas แล้วก็โลโก้ Ace สีขาวขนาดใหญ่ ส่วนมุมเล็กๆตรงนี้นะครับ จะมีป้ายแท็ก ซึ่งบอกว่าสีของรองเท้ารุ่นนี้สามารถหลุดลอกหลังจากการใช้งานไปเป็นระยะเวลาหนึ่งได้ ซึ่งผมจะพูดต่อไปในภายหลังนะครับ ที่เหลือในกล่องตอนนี้จะเป็นแค่ตัวรองเท้าอย่างเดียวแล้วนะครับครับนี่ก็คือเจ้า adidas ACE 16 บวก purecontrol ในสี Silver Metallic Core Black Solar Yellow จาก Collection Mercury Pack นั่นเอง เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับรองเท้ารุ่นอื่นๆใน Collection Mercury Pack นะครับ สีหลักของรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นสีเงิน อย่างที่เพื่อนๆเห็นได้ว่าแทบจะทั่วทั้งตัวรองเท้าจะเป็นสีเงินหมดเลย มีเพียงแค่บริเวณข้อเท้านะครับ รวมถึงบริเวณหลังเท้าตรงนี้ที่เป็นสี solar yellow หรือว่าสีเหลืองปากกาไฮไลท์นั่นเองนะครับที่ข้างเท้าด้านนอกจะมีโลโก้ 3 ขีดของ adidas อยู่นะครับตรงนี้จะมีลูกเล่นที่น่าสนใจนิดนึงคือบริเวณด้านล่างของเครื่องหมายเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะเป็นสีดำด้าน ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเงาแบบแวววาวนะครับทั้ง 3 ขีดเลยสวยงามทีเดียว แล้วก็จะมีเป็น branding NSG Non-Stop Grip ที่ข้างเท้าด้านในก็เป็นสีดำนะครับโลโก้ Ace ตรงด้านบนห่วงนี้ก็เป็นสีดำแล้วก็โลโก้ adidas ตรงส้นเท้านี้นะครับก็จะเป็นสีดำเช่นกันอ๋อผมลืมไปว่าแถบตรงส้นนี้ก็จะเป็นสีเหลือง solar yellow เช่นกันที่พื้นรองเท้านะครับ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีเงินนะครับโดยที่มีเอฟเฟกต์แบบโครมอยู่นะครับ นั่นก็คือจะมีความเงาแวววาวสะท้อนแสงสะท้อนมีภาพสะท้อนด้านหลังที่เราเห็นได้นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แม้ว่ามันจะสวยงามมากๆ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับ ตรงที่บอกไว้ในสติกเกอร์ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องอาจจะโฟกัสได้ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่ามันพูดประมาณว่า เอฟเฟกต์แบบโครมแบบเงาๆบนพื้นรองเท้าคู่นี้มันสามารถหลุดลอกออกไปได้หลังจากการใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆใช้งานไปแล้วมัน พื้นมันเริ่มลอกเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ แต่ว่าไม่ส่งผลอะไรต่อการใช้งานแน่นอน ส่วนปลายปุ่ม Start จะเป็นปุ่มสีเหลือง Solar Yellow ทั้งหมดนะครับ และนั่นก็คือเจ้า adidas ACE 16 บวก purecontrol จาก Collection Mercury Pack ครับ เราไปที่ภาพถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ adidas ACE 16 บวก purecontrol ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในโมเดลท็อปของซีรีส์ ace 16 นะครับ ซึ่งในซีรีส์นี้จะประกอบไปด้วยตัวท็อปถึง 4 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ตัวนี้นะครับ ace 16 บวก purecontrol มี ace 16.1 primeknit ace 16.1 แบบหนังสังเคราะห์ แล้วก็ ace 16.1 แบบหนังแท้นะครับ ซึ่งทั้ง 4 รุ่นเนี่ย แม้ว่าจะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าตัวที่ถูกกว่าจะด้อยกว่าตัวที่แพงกว่านะครับ ทั้ง 4 รุ่นจะให้ feeling ในการสวมใส่แล้วก็ feeling ในการสัมผัสบอลที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อตัวที่ถูกกว่าแล้วมันจะด้อยกว่าตัวที่แพงกว่า ไม่ใช่ในเคสนี้นะครับ ในวิดีโอตัวนี้ผมจะขอพูดถึงแค่ purecontrol ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่แพงที่สุด จุดขายของ purecontrol ตัวนี้ก็คือดีไซน์แบบไม่มีเชือกนั่นเองนะครับ ซึ่ง Adidas เนี่ย ได้โปรโมทในแง่ที่ว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมลูกฟุตบอลให้กับผู้สวมใส่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าเชือกเนี่ยมันไปรบกวนมันเป็นอุปสรรคต่อการสัมผัสบอล ทีเนี้ยมันเป็นความจริงไหมมันจะช่วยได้จริงไหม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่าเชือกมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรขนาดนั้น การที่ไม่มีเชือกไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆจะสามารถควบคุมลูกฟุตบอลได้ดีขึ้น มันเป็นเหมือนกับในแง่ของการตลาดมากกว่าว่าทำรองเท้าออกมาให้ไม่มีเชือกนะครับผมแค่นั้นเองจริงแต่ว่า feeling ในการสัมผัสบอลก็อาจจะแตกต่างกันไปได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่า จะคิดว่ามันช่วยในการควบคุมได้ดีขึ้นหรือไม่นะครับ ก็แล้วแต่คนไป ทีนี้นะครับ พูดถึงข้อดีของไม่มีเชือกไปแล้ว แล้วข้อเสียของการไม่มีเชือกคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องพูดถึงประโยชน์ของเชือกกันก่อนนะครับ เชือกเนี่ยหน้าที่ของมันคือการเชื่อม upper ของทั้งสองข้างเนี่ย เข้าหากันเพื่อให้มันล็อกเท้าของเราอย่างมั่นคงนะครับ ไม่มีการ เคลื่อนซ้ายขวาหรือว่าหน้าหลังอยู่ในรองเท้าเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย มันก็ยังช่วยในเรื่องของการกดด้านบนของเท้าเนี่ยช่วย กดหลังเท้าของเราให้ยึดติดอยู่กับพื้นตลอดเวลานะครับ ทำให้เท้าของเราเนี่ยไม่ลอยตัวขึ้นออกมาจากพื้นรองเท้าเวลาที่เราใช้งานนั่นเอง นอกจากนี้แล้วประโยชน์ของเชือกอย่างก็คือ ในเรื่องของอิสระในการปรับความกระชับครับ สำหรับคนที่ชอบใส่สบายๆก็อาจจะเลือกที่จะคลายเชือกให้สบายหน่อย หรือว่าใครที่ชอบ feeling แบบกระชับแน่นเท้าเนี่ยก็อาจจะเลือก ดึงเชือกให้ตึงหน่อย อันนี้คือประโยชน์ของเชือก ซึ่งพอรองเท้าคู่นี้ไม่มีเชือกปุ๊บ สิ่งแรกที่หายไปเลยก็คืออิสระในการปรับความกระชับ พอสวมรองเท้าคู่นี้ปุ๊บรู้สึกยังไงคือรู้สึกแบบนั้นเลย เราไม่สามารถปรับให้แน่นขึ้นหรือว่าสบายขึ้นได้ นี่คือข้อเสียแรกเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งผมจะพูดต่อไปในคลิปแต่ว่าขอมาพูดถึงสเปคของรองเท้ากันนิดนึงก่อน upper ตัวนี้ทำมาจากผ้าถัก primeknit นะครับ ซึ่งเป็นผ้าถักของ Adidas นั่นเอง เป็นวัสดุเดียวกับ ผ้าถักของ adidas Ace 16.1 primeknit ซึ่ง ด้านบนเนี่ยก็จะถูกเคลือบด้วยชั้นโพลียูเรเทนบางๆนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผ้าถักแล้วก็ป้องกันน้ำเข้า รวมถึงมีเทคโนโลยี NSG Non-Stop Grip ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเม็ดกลมนูนเล็กๆตรงนี้นะครับ กระจายอยู่ทั่ว upper ซึ่งจะมีหน้าที่คล้ายกับเทคโนโลยี ACC All Conditions Control ของ Nike ที่จะช่วยในการควบคุมลูกฟุตบอลทุกสภาวะอากาศ ให้ไม่ว่าจะเล่นในสนามที่เปียกหรือว่าสนามที่แห้งเนี่ยก็สามารถควบคุมลูกฟุตบอลได้ดีทุกสภาพอากาศนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของการตลาดซะมากกว่านะครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น ทีนี้ แม้ว่ามันเป็นวัสดุเดียวกับ ace 16.1 primeknit จริง แต่ feeling ที่ได้เนี่ยหากเพื่อนๆลองสัมผัสดูหรือว่าสวมเท้าเข้าไปดูเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามัน ไม่มีความนุ่มของวัสดุผ้าถักเลย มันกลับให้ feeling ที่ค่อนข้างกระด้างค่อนข้างแข็ง ราวกับเป็นหนังสังเคราะห์ที่กระด้างกระด้างหน่อยก็อย่างอะไรอย่างนั้นเลย สาเหตุเป็นเพราะว่า ด้านในภายใต้ upper เนี่ย Adidas ได้ใส่ชั้น ไมโครไฟเบอร์ไว้ชั้นหนึ่งทั่วทั้งรองเท้าเลยนะครับ เพื่อช่วยในการล็อกเท้าของเราให้มั่นคงในรองเท้า ให้ไม่เลื่อนไปมาเวลาที่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเอง แต่นั้นก็แลกมาด้วย feeling ของความนุ่มในของผ้าถักที่หายไปนั่นเองนะครับ นี้นอกจากนี้แล้วเนี่ย Adidas ก็ยังใส่ ตัวนี้นะครับแถบ 3 ขีด ซึ่งเป็นวัสดุ TPU พลาสติกที่มีความหนาประมาณหนึ่งรวมถึงมีความแข็งประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ได้งอตัวได้แบบอิสระนะครับ หน้าที่ของมันเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นโครง support ด้านนอก ช่วยล็อกเท้าของเราเนี่ยไม่ให้ไถลไปทางด้านข้างซ้ายขวาเวลาที่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเอง แล้วก็ ทีนี้มาพูดถึงตรงวัสดุสีเหลืองกันบ้าง ตรงเนี้ยตรงส่วนข้อเท้าตรงเนี้ย Adidas เรียกว่าเป็น Prime Cut นะครับ ก็คือจะเป็นการทำ primeknit เนี่ยให้ มีหุ้มข้อสูงขึ้นมาจากข้อเท้าเล็กน้อยนะครับจะเตี้ยกว่า Dynamic Fit Collar รวมถึงมันจะไม่กระชับแนบชิดกับข้อเท้าของเราเท่ากับ Dynamic Fit Collar ของ Nike ตรงนี้เวลาเราใส่ปุ๊บอาจจะมีช่วงอ้าๆบ้างนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบแบบแนบชิดหรือว่าแบบ ใส่ไว้สวยๆเฉยๆแบบนี้นะครับ ส่วนตรงบริเวณหลังเท้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าถักเหมือนกัน ซึ่ง มันจะยืดหยุ่นตัวได้ดีมากๆเลยครับ ยืดหดตัวได้ เพื่อที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถสวมรองเท้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ ตรงบริเวณนี้มันไม่ได้มีแค่ผ้าถักด้านนอกที่เห็นชั้นเดียวเท่านั้น แต่ว่าด้านในเนี่ยหากเพื่อนๆลองดู นะครับ จะเห็นว่าห่วงเนี่ยมันเชื่อมกับ ผ้าอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งผ้าตัวนี้มันจะซ้อนอยู่ภายใต้หลังเท้าตรงนี้แหละ รวมถึงว่ามันจะมีออกมาทางด้านข้างทั้งด้านในและด้านนอกอีกด้วย หน้าตามันจะคล้ายๆกับเป็นวงแหวนแบบนี้ครับผม มันจะช่วยล็อกข้างเท้าของเราให้มั่นคงในรองเท้า ซึ่งเมื่อรวมทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะช่วยให้รองเท้าคู่นี้เนี่ย ตอบสนองต่อการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ดีมากๆเลยนะครับ เท้าจะไม่เลื่อนไปมาซ้ายขวาแบบที่หลายๆคนกังวลไว้จากการที่มันไม่มีเชือกเลย มันทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ครับ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยจากการไม่มีเชือกเนี่ยก็คือมันไม่มีอะไรมาช่วยกดให้เท้าของเราติดแน่นอยู่กับพื้นรองเท้า ทีเนี้ยจากการทดสอบของบางสำนักเช่นจากจอชของ Soccer Reviews for You เนี่ยเขาบอกว่า เวลาที่เขาวิ่งปกติหรือว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรหรอกก็รู้สึกว่า มีความมั่นคงดีใส่สบายดี แต่พอจังหวะที่เขายิงประตูเท่านั้นแหละครับ พอเขาเบี่ยงเท้าปุ๊บเขารู้สึกแล้วว่าเหมือนกับเท้าเนี่ยพยายามจะดิ้นตัวหลุดออกจากรองเท้าตลอดเวลา เป็นเพราะว่าไม่มีอะไรมากดหลังเท้าเขา ไม่มีอะไรมากดด้านบนหลังเท้าเขานั่นเองครับตัวนี้มันยืดหยุ่นตัวมากๆทำให้เขารู้สึกเหมือนเท้าเนี่ยพยายามจะหลุดออกมาตลอดเวลา แต่ออกมาไม่ได้เพราะว่ามี ด้านข้างด้านหน้าตรงเนี้ยที่ล็อกเท้าเขาอยู่ รวมถึงบริเวณส้นเท้าเนี่ยก็มีวัสดุที่ adidas เสริมความแข็งแกร่งไว้ให้ช่วยยึดส้นเท้าไม่ให้เคลื่อนไปมานั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าพอด้านบนไม่มีอะไรมายึดปุ๊บก็กลายเป็นว่า เท้าทุกส่วนเนี่ยถูกยึดไว้ แต่เท้ามันก็พยายามจะดิ้นหลุดออกมาให้ได้ นั่นมันเลยเกิดความไม่สบายเท้าเกิดขึ้นครับบริเวณส้นเท้าเนี่ยเขาจะถูก เหมือนกับว่า รู้สึกถึงแรงกดที่มากเกินไปจนใส่ไม่สบาย รวมถึงเท้าเขาก็เลื่อนไปทางด้านหน้าทำให้นิ้วเท้าเนี่ยชนหัวรองเท้าอีกด้วย นี่ก็คืออีกหนึ่งความไม่สบายเท้าที่เกิดขึ้นของจอช ซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะไม่รู้สึกแบบจอชก็ได้ แต่ว่าก็คือขอเตือนเอาไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจเองว่า ยังสนใจอยู่ไหมหรือว่ากังวลกับสิ่งที่ผมพูดไปหรือไม่นะครับ นี่มาพูดกันต่อไปดีกว่า ด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงส้นเท้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นวัสดุผิวสัมผัสแบบกำมะหยี่นุ่มๆนะครับ มีที่มีการบุฟองน้ำไว้ประมาณนึง แต่ที่ผมบอกไปแล้วว่า adidas ได้เสริมวัสดุที่ค่อนข้างแข็งเอาไว้ด้วย น่าจะเป็นตัวชั้นไมโครไฟเบอร์ที่ผมบอกแหละ เพื่อช่วยยึดส้นเท้านะครับ ดังนั้นมันก็จะ ออกแรงกดตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยมากกว่าที่ควรไปนิดนึง ด้านบนตรงนี้ก็จะมีห่วง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เอาไว้ช่วยในการดึงตรงส่วนข้อเท้าเนี่ยให้อ้าออกเพื่อสวมเท้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูแผ่นรองพื้นกันต่อครับ อันนี้เป็นแผ่นรองพื้นที่มาอยู่ในรองเท้านะครับ เป็นแผ่นรองพื้นแบบที่ผมเรียกว่าแบบ lightweight แบบน้ำหนักเบา เพราะว่ามันจะทำมาจากแผ่นโฟมที่ค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ บางกว่าตัว comfort ที่แถมมานะครับ รวมถึงว่า มันจะมีการเจาะรูพรุนไว้เกือบทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักตัวนั่นเอง ก็จะเป็นแผ่นรองแบบมาตรฐานไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ผิวสัมผัสก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ เป็นแบบ ตะข่ายสักๆธรรมดา อันนี้มาดูที่พื้นรองเท้ากันบ้างนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุด ที่ Adidas ได้นำเข้ามาในซีรีส์ 16 ทั้งหลายแหล่ก็คือชุดพื้น Sprint Frame นะครับ เป็นการนำ Sprint Frame กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง Sprint Frame ของเจ้า ace 16 purecontrol เนี่ย ก็จะมีกรอบป้องกันส้นเท้าด้านนอกด้วยนะครับ ผมก็จะช่วยในการล็อกข้อเท้าล็อกส้นเท้าของเราอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้ Sprint Frame คืออะไร มันเป็นพลาสติก ซึ่งมีความบาง แล้วก็ มีน้ำหนักที่เบามากๆ และทำให้รองเท้าคู่นี้เบากว่าที่ภาพลักษณ์ภายนอกมัน แสดงให้เห็นนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างดีในส่วนหน้านะครับผม นี่นะครับ แต่ว่ากลางเท้าเนี่ยก็จะมีแกนแข็งเสริมไว้หลายแกนเพื่อให้มันงอได้ยากขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อให้ดีดตัวได้ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้ที่ผมบอกไปแล้วว่าลวดลายแบบโครมตัวนี้มันจะหลุดลอกออกมาได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ส่งผลต่อการใช้งานไม่ต้องไปกังวลนะครับ ส่วนชุดปุ่มเนี่ยก็จะเป็น pattern แบบเดียวกันกับ Sprint Frame แบบเก่านั่นแหละครับ ก็คือประกอบไปด้วย 6 ปุ่มด้านหน้าฝั่งละ3ปุ่ม ปุ่ม support 1ปุ่มตรงกลาง แล้วก็ปุ่มหลังอีก 4 ปุ่ม แต่ว่าสำหรับซีรีส์ ace 16 เนี่ย ปุ่มจะเป็นปุ่มกลมทั้งหมดนะครับ ซึ่งข้อดีของปุ่มกลมก็คือมันจะให้อิสระในการหมุนตัวอยู่ เวลาที่เราปักเท้าลงไปแล้วเนี่ยสามารถหมุนตัวได้อย่างอิสระนั่นเอง เท้าจะไม่ล็อกอยู่กับพื้นสนามนะครับ ก็ให้ความคล่องตัวเหมาะสำหรับพวก กองกลางที่ต้องหมุนตัวตลอดเวลานะครับ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นปุ่มแบบ FG จริงๆแล้ว Adidas โฆษณาว่าเป็น FG AG นะครับ ก็คือมันจะสามารถนำมาใช้งานในทางหญ้าจริงแล้วก็หญ้าเทียม แต่ผมว่าด้วยความยาวของปุ่มบวกกับปริมาณปุ่มเนี่ย มันเหมาะกับการใช้งานบนสนามหญ้าจริงมากกว่า หญ้าเทียมอาจจะไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่รวมถึงพื้นอาจจะลอกได้ไวขึ้นอีกด้วยนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือเจ้า ace 16 บวก purecontrol ครับ เราไปที่ part ถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ครับทีนี้มาลองชั่งน้ำหนักเจ้า ace 16 บวก purecontrol คู่นี้กันดีกว่าครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับ รองเท้าคู่นี้อยู่ที่ไซส์ 9.5 US 275 JP นะครับ ครับจะเห็นว่าที่ไซส์ 275 JP เนี่ยหนักที่ 234 กรัมด้วยกัน ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ผมมองว่ามันก็ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ แม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูค่อนข้างเทอะทะบวกกับ วัสดุที่มีโครงสร้าง support อะไรข้างในมากมายเนี่ยทำให้รองเท้าเนี่ยมันอาจจะดูหนัก แต่ว่าด้วยชุดพื้น Sprint Frame เนี่ยทำให้น้ำหนักตัวของรองเท้าเนี่ยจัดว่าเบาทีเดียวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ หลายๆคนที่แบบชอบรองเท้าเบาๆเนี่ย แม้ว่ารองเท้าคู่นี้จะไม่ได้เบาโหวงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลว่ามันทำให้เพื่อนๆรู้สึกหนักแต่อย่างใดครับ เป็นตัวเลขที่กำลังดีไม่หนักไม่เบานะครับ ทีนี้การเลือกไซส์ของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยต้องขออภัยที่ผมไม่เคยใส่รองเท้ารุ่นนี้ มาก่อนเลยผมเลยไม่สามารถบอกได้ว่าควรจะใส่ตรงหรือไม่ตรงนะครับแต่ว่าจากที่ผมหาข้อมูลมาให้แล้วเนี่ย ทาง review นอกส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใส่แบบตรงไซส์นะครับซึ่งการเลือกไซส์ของรุ่นนี้มันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าหากเพื่อนๆเลือกใส่ไซส์ที่ใหญ่กว่าเท้าไปแม้แต่นิดเดียวแล้วก็อาจจะทำให้ความไม่สบายการสวมใส่บริเวณส้นเท้าหรือว่าหน้าเท้าที่ผมพูดถึงไปในช่วงที่แล้วเนี่ยมันสาหัสกว่าเดิมกว่าที่ควรจะเป็นก็เป็นได้นะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสผมแนะนำให้เพื่อนๆไปลองไซส์ด้วยตัวเองก่อนและถ้ามันไม่พอดีจนเพื่อนๆต้องพยายามเพิ่มไซส์เพื่อให้ใส่ได้เนี่ย ก็ผมไม่แนะนำอย่างแรงครับเพราะว่าอาจจะทำให้ ใส่ไม่สบายจนไม่อยากจะเล่นเลยก็เป็นได้นะครับผมก็ ระวังด้วยแล้วกันนะครับเราไปที่ part สุดท้ายของวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ ครับที่เพิ่งจบไปคือเจ้า adidas ACE 16 บวก purecontrol คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าที่มีคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมด้วยดีไซน์แบบไม่มีเชือกเนี่ย มันต้องการจะเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมลูกฟุตบอลให้กับผู้สวมใส่ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้จริงหรือไม่เนี่ยก็เป็นตัวเพื่อนๆเองแล้วนะครับที่จะตัดสินคำถามนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยผมหวังว่าคลิปวิดีโอตัวนี้จะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ใช่สำหรับเพื่อนๆหรือไม่นะครับ ก็หากว่าสนใจอยากเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็สามารถสั่ง pre-order กับทาง volky footballboots ได้นะครับ ก็จะมีช่องทางติดต่ออยู่ใน description ด้านล่างนะครับผมเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้หรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์ให้กำลังใจผมได้นะครับ รวมถึงสามารถกดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปวิดีโอตัวใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ดูในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบรองเท้าสตั๊ดนะครับ ผม volky footballboots เนี่ยก็จะมีช่องทางให้อัปเดตข่าวสารรองเท้าสตั๊ดบทความดีๆ แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ อย่างสม่ำเสมอทุกวันเลย ก็จะมีช่องทางอยู่หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage volky footballboots นะครับ มี Instagram มีทางบล็อก แล้วก็ใช้ได้ YouTube นะครับ ทั้ง 4 ช่องทางจะอยู่ใน description ด้านล่างเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็คลิปวิดีโอตัวนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่รับชมคลิปวิดีโอถึงตอนนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวถัดไปครับ สวัสดีครับ